พระอุบาลีเถระเป็นหนึ่งในพระอัครสาวกองค์สำคัญของพระโคตมพุทธเจ้า และเป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวก ท่านมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในด้านการรักษาวินัย พื้นเพเดิมก่อนบวช ท่านอุบาลีมีอาชีพเป็นช่างตัดผม ประจำราชสำนักของเหล่ากษัตริย์ศากยะในกรุงกบิลพัส ท่านจึงมีวรรณะที่ต่ำกว่าเหล่าเจ้าชาย ท่านได้ออกบวชพร้อมกับเจ้าชายศากยะ6พระองค์ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาโปรดพระประยูรญาติ ในขณะนั้นเหล่าเจ้าชายได้ตกลงกันว่า เพื่อเป็นการลดทิฏฐิมานะพวกตน จะให้ท่านอุบาลีซึ่งเป็นช่างตัดผมบวชก่อน ส่วนพวกตนจะบวชที่หลัง เพื่อที่จะได้กราบไหว้ท่านอุบาลีในฐานะผู้มีพรรษาอาวุโสกว่า พระพุทธเจ้าทรงชื่นชมในอุบายนี้ และทรงอุปสมบทให้ท่านอุบาลีก่อน หลังจากบวชแล้ว พระอุบาลีได้ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติตามพระวินัยอย่างเคร่งครัด จนมีความเชี่ยวชาญแตกฉานในพระวินัยทั้งหมด พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่ง เอตทัคคะในด้านผู้ทรงพระวินัย บทบาทสำคัญที่สุดในการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานได้3 เดือน ได้มีการทำปฐมสังคายนา หรือการรวบรวมพระธรรมวินัยครั้งแรก โดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน ในที่ประชุมนั้น พระมหากัสสปะได้มอบหมายหน้าที่สำคัญให้แก่พระเถระสององค์คือ พระอุบาลีเถระเป็นผู้ตอบคำถามเกี่ยวกับพระวินัยปิฎกหรือหมวดวินัยทั้งหมด พระอานนทเถระเป็นผู้ตอบคำถามเกี่ยวกับพระสุตตันตปิฎกหรือหมวดพระธรรมเทศนา การที่ท่านได้รับเลือกให้เป็นผู้นำในการรวบรวมพระวินัยในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่าท่านเป็นที่ยอมรับสูงสุดในหมู่สงฆ์ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระวินัยอย่างแท้จริง